สวัสดีครับ ผมชื่อหัสธนนท์หลักหลวง ที่เรียกว่ายอยักษ์เขี้ยวใหญ่นะครับผมช่อง YouTube ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ครับผม ทางออนไลน์ครับ เริ่มจากการที่จะอยากใช้ระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็ มาทดลองในการซื้อผลิตภัณฑ์ของ AppleGreen ไปใช้ ก็ดีครับผม พันสองร้อย วัตต์หม้อแปลงเทอร์ลอย ที่ผมเริ่มใช้อันดับแรกเลย แล้วก็มารุ่นต่อๆไปก็เริ่มซื้อไปเรื่อยๆ เพราะว่าชอบในระบบโซลาร์เซลล์ แล้วก็มั่นใจในสินค้าเพราะว่า ตั้งแต่ใช้มายังไม่เคยมีปัญหา ครับผม ตอนนี้ก็เป็นรุ่นกรีนพัท ห้าพันห้าร้อย วัตต์ครับผม เพราะว่าที่ผมใช้มาปีกว่าเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลย แล้ววันนี้ก็เอาไปอีกสิบเครื่อง ครับผม ก็ ทำให้เป็นทางเลือก ทางเลือกในการที่จะช่วยประหยัดค่าไฟ แต่เริ่มหลักๆแล้วผมไม่ได้ต้องการที่ประหยัดค่าไฟ ที่บ้านผมไฟดับ ดับบ่อยมาก ก็เลยใช้ระบบโซลาร์เซลล์ไปสำรองในช่วงที่ไฟดับ แต่ เมื่อทำแล้ว มันสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายไปได้ด้วย ก็คือค่าไฟ เพราะในยุคปัจจุบันค่าไฟแพงขึ้นเรื่อยๆ ครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาโทรมาปรึกษา ซึ่งผมก็จะให้ความรู้ ความรู้นี่ผมไม่ได้เรียนมานะโซลาร์เซลล์ ผมศึกษาเองทำเอง ก็จะให้ความรู้ที่ผม ทำ ทำโซลาร์เซลล์เอง แล้วก็ใช้เองจากประสบการณ์ ก็จะบอกต่อครับ ต้องบอกด้วยก่อนว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยกลางวันเรียกว่าบุฟเฟ่เพราะว่าอะไร เพราะว่าแดดเราได้มาฟรีๆ แต่เพียงว่าเราใช้อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ในการลงทุนเนี่ยในการคืนทุนเนี่ยมันจะคืนทุนช้านิดหนึ่ง แต่ว่าคืนทุนแน่นอน กลางวันใช้ไฟฟรีจากพลังงานแสงอาทิตย์เลยครับผม ควรศึกษาศึกษาเรื่องพื้นฐานไฟฟ้าก่อน เพราะว่าไฟฟ้ามันค่อนข้างอันตราย แล้วบางคนทำไม่เป็นไปต่อผิดต่อถูก มันจะเกิดอันตรายกับ ต่อชีวิตด้วย ต้องมีพื้นฐานความรู้เรื่องไฟฟ้ามาก่อนครับ ตื่นตื่นตื่นกล้อง